ครับผมอาจารย์คุณพ่อ มื้อนี้ก็พามาล่านกครับช่วงแลงๆครับ เห็นไว้เมื่อวานนี้นะครับ เอานกมันเหยียดมาใส่แล้วบ่ยอมนะครับบ่ยอมเลย เข้าไปหาสองเทื่อสามเทื่อเถียงแล้วก็เต้นออกเถียงแล้วก็เต้นออกนะครับ เลยลองเอานกดินมามื้อนี้เป็นเจ้าขี้ดื้อนะครับ วันกับเจ้าขี้ดื้อนะครับมา แต่ใส่พะเนียด มาลองเบิ่งแล้วนะครับ ก็มาตอบนกต่ออยู่นะส่งคือ เอาลงดินเบิ่งกัน ทางเทื่อเพิ่นหูพะเนียดนะครับ เจ้าขี้ดื้อนะครับมื้อนี้ มาในรูปแบบกระโจมนะครับ โจมสิทำผลงานออกมื้อนี้ก็ลองเบิ่งครับ เสร็จแล้วครับ สายเหนียวโดนแล้วครับ สายเหนียว สายนกดินครับผม สายเหนียวครับ สายนกดินแล้วครับ ว่านหมดมือครับ บ่เข้า บ่เหยียบ ต้องลงดินครับ มา เก่งบ่ เก่งบ่ลูก นกมีปอกขาครับ นกเคยปล่อยครับผม ตัวนี้ นกเคยต่อได้ นี่หลุด โอ้ย เมื่อยตื่นเต้น นกเจ้าของนี่แหละครับ เอาเบิ่งไปนำกันครับผม นี่ครับผม โอ้ นกเจ้าของนี่แหละครับ ว่ามันคือเสียงม่วนแท้ นกเคยได้ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด เอา เห็นบ่ เห็นอาจารย์คุณพ่อเบิ่งนำกัน นี่ครับผม เจ้าเสียงใหญ่ครับ โอ้ย นี่ครับอาจารย์ มีปอกขาเลยครับนี่ นั่น นกผมเคยปล่อยนั่นล่ะ ว่ามันคือต่อยากเลยเสีย โอ้ ปล่อยอยู่บ่รอบนี้ เอาลูก เอาคู่มัน เจ้าขี้ดื้อครับ ทำสำเร็จแล้วครับ โอ้ย รอบนั่งไกลครับ อยากนั่งไกล อย่านกระแวงครับ โอ้ แล่นขวมทุ่งมาสองไฮ่ อ่ะ เจ้าเสียงใหญ่ครับ นำว่านพะเนียดครับ เต้นเข้าสามสี่รอบ เห็นพะเนียดบ่เหยียบครับ ว่าแล้วนะ นกดินกันนะ บ่รอดครับผม ขออนุญาตเก็บครับ ลองเลี้ยงเบิ่งกันนะ ปกติผมบ่เลี้ยงเนี่ยครับ นกป่า แต่ตอนนี้เสียงใหญ่ม่วนอีหลี นกตัวน้อยนึงเลย ปิดเรียบร้อยครับ ตอนนี้เกือบ 5 โมงครับ มาตอนบ่าย 3 ครึ่ง ตอนนี้ 4 โมง 50 ปิดเกมครับผม เมือบ้านได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม โอ้ย เมื่อย ตื่นเต้น ได้นกเก่านั่นล่ะ เป็นคือจั่งได้นกใหม่เนี่ย